คุณ ไม่ต้องสั่งลอดช่องมาจากประเทศไทยแลนด์แล้ว สั่งน้องได้แหละน้องโม แล้วก็ไม่ใช่น้ำตาลเกาะนะคุณ นี่คือแบบ นี่คือคนที่ทำเป็นจริงอะ Ciao papà.
Ciao.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มาดามป๋องอิตาลี Channel นะคะ คือป๋องสั่งขนมหวานไปนะคะ แล้วตอนนี้เข้ามาถึงแล้ว วันนี้ป๋องจะมารีวิวขนมหวานของน้องคนไทยที่ทำขายอยู่ที่นี่นะคะ ที่อิตาลีนะคะ อันนี้คือขนมที่ป๋องสั่งมานะคะ ก็จะมีลอดช่อง2กล่องเนาะ พอดีว่ากล่องนี้เขามีกะทิแตกอยู่ถุงนึง ก็เลยไปเลอะกล่องอื่นด้วย เดี๋ยวเราจะเทผสมรวมกันแล้วก็แบ่งกันกินกับพ่อลูกนะคะ แล้วก็มีแหนมตุ้ม ซึ่งเป็นตุ้มที่ใหญ่มาก <laughs> น่ากินมากค่ะ อันนี้น้องเขาแถมนะข้าวเหนียวแก้วใช่ไหมคะ ผมไม่แน่ใจว่าชื่ออะไร
ข้าวเหนียวแก้ว
อันนี้ฝอยทอง ฝอยทองได้เยอะมากค่ะคุณ 5 ยูโรอ่ะ คุ้มค่าน้องเขาไหมเนี่ย คุ้มเหนื่อยเขาไหมเนี่ย อันนี้เม็ดขนุน เม็ดขนุนก็เยอะค่ะ แต่ว่าเม็ดขนุนกล่องละ10นะ ก็โอเค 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 แล้วก็ขนมมัน อันนี้ก็น่ากิน อันนี้ผมชอบ มีมะพร้าวด้วย เดี๋ยวมารีวิวกันค่ะ
A few moments later.
เราแกะลอดช่องกันก่อนเลยค่ะ เอาอันไม่เปื้อนก่อนเนาะ เดี๋ยวมันจะเลอะมือ ลอดช่องนี่ขนมของโปรดอะค่ะ ถ้าไปเมืองไทยก็ต้องหากินเนาะ แต่ว่าทำไม่เป็น ป๋องชอบกินขนมหวาน แต่ไม่ถนัดทำของหวาน ชอบกินขนมหวานไทยนะคะ ได้เยอะอะคุณ ชุดละ5 ยูโร ผมจะเทในชามใหญ่แล้วก็ เดี๋ยวก็แบ่งกินแบ่งให้พ่อลูกด้วย วันนี้ลูกไปเรียนพิเศษนะคะพ่อไปส่งลูกแล้วก็เลยไปจ่ายตลาด จะดิ้น โอ้ยได้เยอะคุณดูดิ เดี๋ยวนะ ชามเบลเลอร์ อันนี้ตัวลอดช่อง เดี๋ยวเรา กะทิลงไป น่ากินเนาะ เอ้ยเห็นไหมเนี่ย แม่ ก็ทำให้กินยัง จะมาเลอะอีก นี่จ้ะ เดี๋ยวปองเอาให้ดูก่อน นี่จ้ะ ลอดช่องคนไทยในอิตาลี น่ากินไหมคะทุกคน น่ากินเนาะ มาจ้า มาชิมขนมหวานกัน อันนี้ก่อน อันนี้มันเป็นถ้วยใหญ่นะที่ป๋องผสมไว้ตะกี้อะค่ะ ป๋องจะแบ่งกินนี่มันเยอะมากเลยนะคุณสามคนนี่บอกว่าเยอะเกิน น่าจะสักสำหรับ5 คนเลยอะน้องเขาขายแค่ชุดละ5 ยูโรเอง นี่จ้า ค่อยๆตักของกินอุ้ย ทำเป็นว่า3 คนไม่น่าจะหมด นี่แม่อาจจะผ่านไปสัก2 ถ้วย3 ถ้วยเบิ้ลก็ได้นะเนี่ย สั่งมาทีละเยอะนะป๋องก็จะใช้วิธีกินวันละ1 ชิ้น1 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 ชิ้น ของโปรดด้วย นี่เดี๋ยวก่อนตักก่อนเดี๋ยวให้ชม คิดว่าพ่อลูกก็น่าจะชอบเพราะเขาชอบขนมกะทิ ค่ะอีแม่ตักก็ครึ่งชามละ นี่จ้ะ ชิมสิ กระเด็นอะ ไม่เอาช้อนนี้ละกัน คุณ นึกถึงลอดช่องวัดเจดเนาะตามที่เขาขายร้านก๋วยเตี๋ยวอะ
Wow!
อร่อย อร่อยมากคุณ อีกที ตัวลอดช่องเขาเหมือนที่กินเมืองไทยเลยอะค่ะ แล้ว กะทิ หอม เขาใช้น้ำตาลอันนั้นด้วยนะน้ำตาลที่เป็นก้อนอะคุณไม่ใช่น้ำตาลทรายป่ะไม่รู้สึกเขาเป็นน้ำตาลทรายนะ โอ้ยอร่อยอร่อยมาก หอมใบเตยด้วย คุณ ไม่ต้องสั่งลอดช่องมาจากประเทศไทยแลนด์แล้วสั่งน้องนี่แหละน้องโม
Okay.
อร่อยมาก แล้วตอนนี้อากาศเขาเย็นอยู่แล้วไงพี่ไปรษณีย์มาส่งใช่ไหม นี่ป๋อยังไม่ทันเอาเข้าไปแอร์เอาเข้าตู้เย็นเลยนะนี่ต้องใส่น้ำแข็งด้วย เย็นหวานอร่อย ขอกินลอดช่องก่อนนะเดี๋ยวไปชิมอันอื่นหมด อร่อยมาก เดี๋ยวผมจะมาบ้วนอีกถ้วยหนึ่งผมจะไปชิมขนมอื่นก่อน ขออนุญาตยกสักถ้วยได้ไหม เดี๋ยวมานะ ลอดช่องอันนี้ก่อนดีกว่าคุณ เม็ดขนุน นี่จ้า ทำสวยด้วย ชิมเลยค่ะ อร่อย แล้วก็ได้กลิ่น เหมือนอบควันเทียนนะคุณ เก่งอ่ะเก่งมาก ไส้เขาจะมีเหมือนรู้สึกว่ากัดเป็น มะพร้าวด้วยนะ จบ ได้ที่ซื้อขนมไทยแล้ว เม็ดขนุนยั่วๆจ้า อร่อยมาก <laughs> ต่อไป ฝอยทองจ้า คุณและฝอยทองกล่องละ5 ยูโรอ่ะ ได้เยอะมาก แค่ดึงนี่ขึ้นมานะคุณรู้เลยว่าคือคนเนี้ยทำขนมเป็นอ่ะ
Oh no!
อันนี้สายกินหวานสายกินขนมหวานที่แท้ทรู มันคือฝอยทอง original แม่ดีใจได้กินขนมหวานอร่อย คุณ พี่หวัดแท้ ดูนะ ฝอยทองอ่ะเขาจะเส้นนุ่ม แล้วก็ไม่ใช่น้ำตาลเกาะนะคุณ นี่คือแบบ นี่คือคนที่ทำเป็นจริงอ่ะ อีกอัน อันนี้ขนม ข้าวเหนียวแก้วใช่ไหม ผมไม่รู้ว่าเรียกชื่อถูกหรือเปล่านะอันเนี้ยน้องเขาแถมให้ กล่องใหญ่มาก นี่จ้ะ ข้าวเหนียวใบเตย แล้วก็ใส่งาข้างบน นี่ลูกน่าจะปลื้มเพราะลูกชอบกินข้าวเหนียว กินเหมือนคนตะกะเลย คนไม่เคยกินอ่ะ แล้วก็ ขนมกี่อย่าง1 2 3 4 5ขนม5อย่างแล้วก็มีแหนม แหนมเราก็กินวันหลังเนาะ นี่อีกอันหนึ่ง ขนมมัน
ขนมใครหรอ
กลิ่นพริกโรยด้วย ทำได้น่ากินนะคุณ อ่ะ นี่ ก็ทำยังไงเนี่ย ชอบรสชาติด้วยตรงที่เขาเป็นขนมหวานแต่ว่าไม่หวานจัด เก่งจังอ่ะ เก่งอ่ะ ชอบ อร่อย มะพร้าวตกอ่ะกิน อร่อยทุกอย่างเลยค่ะแล้วก็ อะไรไม่มีที่ติอ่ะคุณ โอ้ยผมอยากให้ทุกคนได้ชิม เดี๋ยว ป๋องขอตัวไปก่อนนะแล้วก็ป๋องจะไป ทำเขาเรียกอะไรอ่ะไปจัดอีกรอบ <laughs> ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ป๋องด้วยนะขอบคุณค่ะ
ฝากติดตามมาดามป๋องอิตาลี ก็แม่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ป๋องด้วยนะคะป๋องจะได้มีกำลังใจทำคลิปให้เพื่อนๆดูกันเยอะๆค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามคลิปวิดีโอค่ะ